คำถามสุดฮอตเอียงขึ้นหอแต่กอดบ่ได้ให้ทางเดียวกันหัวใจก็บอกง่ายๆว่ามีแฟนเขาแต่คิดว่าถึงว่าวันหนึ่งที่โดนกับเราคงใครมาอยู่นานก็เศร้าว่าให้มีเขาเป็นเจ้าหัวใจคงใครอยู่นานก็เศร้าว่าให้มีเขาเป็นเจ้าหัวใจออกแบบบ่ได้แค่เพียงพบอายก็ถูกใจยิ่งหักแล้วแต่รู้ความจริงต้องเก็บใจนิ่งหาทางแก้ไขบอกเลิกคบหาแต่น้ำตาไม่ยอมหยุดไหลเลิกคบเจ้าบ่ได้คิดฮอดหลายใจมีน้ำตาเลิกคบเจ้าบ่ได้คิดฮอดอายหลายใจมีน้ำตา หักใจลาผู้มาช้าอยู่หมดสิทธิ์แฟนเขาเราที่สนิทแค่คิดก็ผิดกติกา หักใจลาแต่ยังห่วงหาอยู่ตลอดขณะที่เราคิดฮอดได้คงนอนกอดกับภรรยาอยากกอดแค่แก้มว่าอาจแสดงให้ยามพบหน้าโอ้มาช้าได้แค่ส่งสายตามอง โอ้มาช้าไม่วาสนาแค่เพียงคิดมอง คำถามสุดฮอตเอียงคืนหอแต่กอดบ่ได้คิดทวนคำถามยามใดเฉลยในใจก็เหมือนไฟช็อตบอกไอ้แฟนเขาน้องขอสิทธิ์แค่เพียงคิดฮอดเก็บไอ้ในใจตลอดถึงแม้สิกอดบ่ได้คือเก่าเก็บไอ้ในใจตลอดถึงแม้สิกอดบ่ได้คือเก่า หักใจลาผู้มาช้ายังหมดสิทธิ์แฟนเขาเราที่สนิทแค่คิดก็ผิดกติกา หักใจลาแต่ยังห่วงหาอยู่ตลอดขณะที่เราคิดฮอดได้คงนอนกอดกับภรรยาอยากกอดแห้งๆว่าแสดงให้ยามพบหน้าผู้มาช้าได้แค่ส่งสายตามอง ผู้มาช้าไม่วาสนาแค่เพียงคิดมอง คำถามสุดฮอตเอียงขึ้นหอแต่กอดบ่ได้คิดทวนคำถามยามใดเฉลยในใจก็เหมือนไฟช็อตบอกอายแฟนเขาน้องขอสิทธิ์แค่เพียงคิดฮอดเจ็บอายในใจตลอดถึงแม้สิกอดบ่ได้คือเก่าเจ็บอายในใจตลอดถึงแม้สิกอดบ่ได้คือเก่า
ฝากพี่น้องสวัสดีสองเพลงหนุ่ม โอธนา ลบภัยเพชรบ้านแพง นาฬิกาบอกเวลา บอกนาที หัวใจรักพี่บอกเดือนปีพี่คอยพบเจอ ใจพี่สั่น นานวันไม่ได้ มาเจอ คิดถึงเสมอ อยากมาเจอแทบทุกนาที
แสนทรมานหากนานวันไม่ได้มาเห็น เบิ่งจันทร์เพ็ญที่ล่องลอยเด่นกลางฟ้าราตรี ก็ยังคิดถึงนางแก้มบางบางฝังในใจพี่ รังเกียจหรือเปล่าคนดี กับทางมากไหมคนดี หากแม้พี่เฝ้าเดียวมา
ยามเห็นหน้าเจ้ายังเตะปากมองจึงประสงค์อยากอายบอกยังได้พบน้ำเจ้าที่ห่างหรือว่าสิ่งที่ห่างจะได้หายกันไกลมันแม้ใจลำทางคิดว่าทางเสนอน้อง
ขอเพียงเห็นหน้า เจตนาที่จะมากวนใจ หากว่าน้องมีเหตุใดอยู่ในใจต้องขอโทษทีรู้อยู่ว่าเจ้าคนสวยคงร่ำรวยคนดีมากมี อย่าจนจะสู้สี พี่รู้ดีแต่ก็เที่ยวมา
ทำใจกล้าเดี๋ยวมามือละน้อยตกตามยังเด็กน้อยคืออยากแก้ไปใจ ผู้อยู่อ้ายมาไปคำคือตอบมาเป็นดอกบ่พอย่านบ่เห็นคุณค่า
เข็มนาฬิกา บอกเวลาทั่วหกนาที ผ่านไปหลายปี ดูท่าทีน้องยังเฉยเมยในตาที่สดใส เจ้าซ่อนใครสอบไปแล้วเอ่ยฉันไม่ขอคำเฉลยเธอใจเอ่ยพี่ก็ยังมา
มาเห็นหน้าพ่อมีแห้งมือละน้อยตกตามยังเด็กน้อยบ่แซวแต่บ่ได้ ส่วนน้องนั้นแล้วแต่เสียใจสำหรับคนคือชาย ใจจะมองก็บุญแล้วเอ่ย
ดิฉัน มเหสีประพินทองหลอด ผู้หน้าตาดีเป็นหนี้คนมาใส่ พาองค์ชายถวายพระพรเชิญครับ
เออ ทหารของเราเป็นอะไรกันวะเนี่ยกินยาผิดซองหรือเปล่า
สรุปแล้วสิเอาเมียขาวหรือเอาพญาขาว
ถวายบังคมพระยาค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ความสุขจะมีแก่เจ้าปิ่นทองเอ้ย
คุณพระคุ้มครองลูกหลาน
มีเรื่องอะไรเนาะเกิดเป็นท้องออกมาแต่เสาแต่เนาะพระยาค่ะ
คือจังสี่เด้อลูกหลานพระองค์ปิ่นทองกับมาพอมีเรื่องสิปรึกษาเจ้าฟังให้ดีนะลูก
พระยาค่ะ
เดี๋ยวนี้พ่อกับแม่น่ะเปรียบเสมือนใบเลื่อยฟ้าน้ำไก่ห้วยจักสิไปวันนี้หรือวันพรุ่งพ่อก็เลยคิดว่าอยากเห็นหน้าหลานตอนนี้ปิ่นทองใหญ่เป็นบ่าวแล้วสมควรเสียอภิเษกสมรสได้แล้วหรือว่าในใจคิดว่าแนวใดลูกหลาน
เรื่องนั้นเป็นท้องเองยังบ่ทันได้คิดดอกพระยาค่ะเสด็จพ่อ
เอ้า เป็นพ่อเอามาหลอดนี่
แต่หม่อมฉันคิดแล้วเพคะ
คิดหยังละบาดเนี่ย
คิดแล้วเพคะ
คือยังจะของยังเด็กหน่อยอยู่
หม่อมฉันคิดแล้วเพคะ
คิดอีหยังบ่ให้ฟังกันน่ะ
คิดสักราช
อ๋ออย่าเล่นอีกเด้อเบิร์ด
เอา เข้ามาสู่พศใหม่แล้วเนาะมันก็เป็นคริสต์ศักราชใหม่
เสด็จพ่อ
อันไหนลูก
ลงว่ามื้อนี้มีแนวสิมาทูลเสด็จพ่อเสด็จแม่นำพะยาค่ะ
เอาพ่อองค์หญิงแนวใดลูกหลาน
บ่แม่นพะยาค่ะ
อันไหนอีหล่ะ
มื้อนี้ลูกได้เห็นว่าจุฬาดอกไม้ขึ้นงามงามอยากให้เสด็จพ่อเสด็จแม่ทอดพระเนตรพะยาค่ะ
เป็นบ่าวผู้ใดแล้ว
พูดน่ะ งามบ่พุ่นน่ะงามบ่พุ่นน่ะ
พระองค์
เออ
ว้าวไหมบอกไหมคะ
ว่าไม่ล่ะเนาะ
ว้าวไหมมองฉันว่าสงสัยดอกมองฉันสงสัยอย่างหนึ่งไหมคะ
สงสัยอย่างล่ะ
สงสัย
มื้อนี้เทียมฟอดเถิดคือแต่งหน้าเต็มผิดปกติแต่ไหมคะเสด็จพ่อ
มื้อนี้เขาว่าเกน้อยก็บ่สอนหลายเออ
เจ น้อยหลายว่ะ อุ้ยมองฉันกับแปลกอยู่เป็นอย่างที่แต่งหน้าเต็มคุณแม่แต่ด้วยคุณอ่ะบัดไหนแท้มันเจรักได้หนึ่งรถรักด้วยนี่
ว่า
ว้าวไหมบอกพระองค์
ขึ้นดีก็อย่างนี้
อามาตย์นี่ซักดีปะ
เอาลองเบิ่งที่ล่ะ
ว่าอามาตย์ซักไอ้บ้างนะพี่สาวน้องทักพี่ทักน้องสาว
เออ
ชักคือตายว่าเจ้าตัว
อ้าวไปซักว่าวเนาะ
บ่คือดอก
ไม่มีอารมณ์ร่วมเลย
เสด็จพ่อเสด็จแม่
อันไหนลูก
มื้อนี้ลูกเลยว่าสิมาขออนุญาตเสด็จพ่อกับเสด็จแม่พระทหารเสนามาตย์ทั้งหลายนี่ออกไปเล่นเบาแข่งกันอยู่ดอกเพียงดอกวังสันดอกพะยะค่ะ
อยากไปเล่นว่าว
แม่นพะยะค่ะ
อาจจะได้ลองไปลูกไป
ไปว่ากับแม่ก็บ่ว่าดอกลูกหลา แต่ว่าไปก็อย่าอยู่คำอยู่เมิดเด้อ
พะยะค่ะ
เบิ่งเอามาเหสีหลอดแน่นั่น
ทหารนอกเครื่องแบบพระเจ้าค่ะถ้าเกิดว่ามีผู้หญิงผู้หญิงมาป่วนเปลี่ยนกับพระปิ่นทองนี่มอมฉันจะเสนอตัวเลยว่ามอมฉันคือพระชายา
ห้องหนาหนาววะเนาะ
โอ้ยิงไปน้ำพีพระน้อง
พระองค์ใช่ว่าพระองค์สิไปแลนวาวไหมคะ
ก็อยากไปเรียนวาวเหรอเนาะ
ไปแลนวาวหรือไปแลนบาวไหมคะ
เรียนบาว
ยอมรับความจริง
เอาดีๆได้ไหมคะ
สิไปน้ำบ่ล่ะ หลายนี่มื้อนี้
บอไปคะหม่อมฉันเป็นกุลสตรีไทย
โอ้ยเนาะ กษัตริย์ขอตุลาเสด็จพ่อเสด็จแม่พะยะค่ะ
ไปสรุปเดี๋ยวมันสอนก่อนเด้อ
หาจากเรา
อาตามเป็นเช่นนั้นก็เชิญพระองค์พักผ่อนพระวรกาย เดี๋ยวหม่อมฉันชายาหลอดจะพระองค์ไปเล่นเบาพระเจ้าค่ะ